สวัสดีค่ะ เรามาเปิดไพ่ทำนายดวง ชาวราศีกุมกันนะคะ ประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ราศีกุม ขึ้นไพ่เรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของการเงิน คนที่รอคอยเรื่องของการเงินนะคะ จะมีงานเข้ามาเยอะๆแบบรัวๆเลยนะคะ ไพ่แปดเหรียญถือว่าเป็นงานใหญ่เป็นงาน ใช้ความสามารถใช้ฝีมือของตนเองนะคะ แต่ตอนนี้ในไพ่บอกว่าชาวราศีกุม ช่วงนี้ให้คุณสวดมนต์ ให้คุณทำสมาธิให้จิตนิ่งๆ ให้มี พลังงานที่แบบบวกๆนะคะ ให้มีพลังงานบวกเข้ามา เยอะๆ เพราะว่าเงินกำลังรอเข้ามาอยู่ เพียงแต่ว่าจิตของคุณตอนนี้กำลังสับสน แต่ถ้าคุณมี สติสมาธิให้สวดมนต์ เพราะว่าเงินกำลังจะรอเข้ามานะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นเข้ามา เยอะๆเลยนะคะ เงินเข้ามาเยอะๆ คุณขาดไปเท่าไหร่ ขาดแคลนไปเท่าไหร่ที่ผ่านมา เงินก็จะเข้ามาเติมเต็มให้คุณเยอะมากมายขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ ไพ่สรุปสุดท้ายขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญก็เป็นเรื่องของการเงินอีกแล้วนะคะ เป็นการขยายธุรกิจได้นะคะ การเงินคนที่ คิดจะทำธุรกิจหรือจะเพิ่มธุรกิจหรือว่าจะขยับขยายธุรกิจ ถือว่า ในเดือนกรกฎานี้นะ คุณประสบความสำเร็จตามสิ่งที่คุณคาดหวัง และสิ่งที่รอคอย แต่ไพ่บอกว่า ให้คุณไปทำบุญหน่อยนะคะ ไพ่บอกว่าอันเนี้ย คุณทำคุณได้เงินแล้ว คุณให้คุณไปทำบุญ ช่วงแรกคุณได้เงิน รอบแรกได้เงินนะคะให้ไปทำบุญ รอบที่สองก็ได้เงิน ขอให้คุณเอาเงินที่ได้นะคะ ให้ไปทำบุญเพื่อเสริมโชคชะตา จะได้เฮงๆ เพิ่มมากขึ้นนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ